สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่คลองมหาสวัสดิ์นะครับวันนี้ มีน้ำแข็งใส นะครับแบบนี้ไม่ได้เห็นมานานละในกรุงเทพ นะครับคลาสสิกครับเดี๋ยวมากินกันนะครับมาชิมกัน เอาไม่ต้องหวานนะครับ ขนมปังลูกชิด อันนี้อะไรครับมัน
นี่มันค่ะ
และอันนี้ครับ
อันนี้มะยม
อ๋อลูกมะยมโอ้ไม่ได้กินนานละ
อันนี้สับปะรด
สับปะรด
ทานน้ำหวานสีอะไรคะ ขาวแดงเขียว
เอาแดง แดง
แดง แดงใส่นมนะ
นิดหนึ่ง นี่ครับ15 บาท
ค่ะ
นี่ครับริมคลองมหาสวัสดิ์ ครับก็เตรียมลงเรือกันครับนี่น้ำแข็งใสที่ซื้อมา อร่อยชื่นใจดีครับ คลาสสิกครับ ของกินแล้วก็บรรยากาศของ คลองมหาสวัสดิ์นี่ก็เป็นสะพานสูงแบบที่ ใช้เรือสัญจรนะครับ อยู่ที่นครปฐมครับ น้ำแข็งใส แบบไทยๆครับ อร่อย